สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามา ดูวิธีการแปรรูปนะคะ สมุนไพรนั่นก็คือขมิ้นนะคะเนาะก่อนที่จะมาเป็นขมิ้นแปรรูปนะคะ วัตถุดิบสมุนไพรนะคะเขาทำกันยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันดับแรกนะคะเนาะก็จะนำ ขมิ้นนะคะเนาะมาตัดรากนะคะ ตัดรากตรงนี้ออกนะคะเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าตัดรากแล้วเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่ตัดรากแล้วเนาะก็จะได้เป็นขมิ้นหัวแง่งแบบนี้นะคะ เนาะ ค่อยๆตัดนะคะเนาะระวัง นะคะเนาะตัดแล้วก็จะได้เป็นหัวขมิ้นแบบนี้ นะคะ หลังจากที่ตัดรากแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปล้างกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะคะ ว่าวิธีการล้างล้างแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราเก็บใส่ตะกร้าไปเลยนะคะเนาะเก็บใส่ตะกร้าเพื่อที่จะนำไปล้าง นะคะ เนาะ เอาแค่พอยกไหวนะคะ นี่นะคะเป็นน้ำที่เราเตรียมไว้นะคะเนาะเดี๋ยวเราจะเทใส่กระมังที่หนึ่งก่อนนะคะเนาะ เทใส่กระมังเลยค่ะ อ่าเทใส่กระมังแล้วนะคะเนาะ นะเดี๋ยวเราก็จะทำการล้างนะคะ แล้วก็ไปใส่กระมังที่สองนะคะ เรียกว่าน้ำสองนะคะ เนาะ นี่นะคะ เราล้างล้างจนสะอาดเลยนะคะไหนยกขึ้นมาดูนะคะ ล้างจนดินไม่มีนะคะเนาะพอล้างเสร็จเอาใส่กระมังที่สองเลยนะคะ ค่อยๆล้างนะคะเนาะให้ดินมันออกหมดนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะ ใส่น้ำที่สองเลยนะคะ นี่นะคะเนาะพอล้างเสร็จน้ำก็จะดำมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใส่กระมังที่สอง นะคะเนาะ เราจะล้างทั้งหมดสองน้ำนะคะเนาะเพื่อที่จะเอาเศษดินนะคะออกนะคะเนาะ หลังจากที่เราล้างน้ำสองนะคะ เราก็จะเอาใส่ตะกร้านะคะ เพื่อที่จะให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะเนาะเดี๋ยวเรามาเอาใส่ตะกร้าเลยนะคะเนาะ เศษดินก็จะออกไปนะคะเนาะแล้วเราก็จะใส่ตะกร้าไว้เพื่อที่เขาจะได้สะเด็ดน้ำนะคะ นี่นะคะเราก็จะ ใส่ตะกร้าที่มี รูแบบนี้นะคะเนาะเพื่อที่จะให้น้ำนะคะเนาะ ไหลออกมานะคะ เพื่อที่จะเขาแห้งนะคะเดี๋ยวเราจะผึ่งไว้อย่างนี้จนกว่าน้ำเขาจะแห้งนะคะเนาะเดี๋ยวหลังจากที่แห้งแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เราจะเอาไปทำการหั่นต่อนะคะเนาะ หลังจากที่เราล้างแล้วนะคะเนาะแล้วทีนี้เราก็จะนำที่เราล้างนะคะมาหั่นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเนาะวิธีการหั่น หั่นเลยค่ะ เราจะหั่นเป็นชิ้นบางๆ แบบนี้นะคะเนาะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆหั่นนะคะเป็นชิ้นบางๆนะคะ ป้ามาหั่นสิป้ามาหั่น ป้ามาหั่นป้า มาหั่นชึบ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 มาหั่นสิ หั่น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  ข้างไหน เอาอันอันใหญ่ๆมาหั่น เอาภาพก่อน ต้องมาฝั่งนี้